สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกะทิลายหินอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาตินะคะหอมหวานมันมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้น้ำมะพร้าวนะคะอยู่ที่ 450 ml ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ ประมาณ 10-15 ดอกนะคะ หรือจะใช้เป็นอัญชันสดก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ พอเราได้สีน้ำอัญชันที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ตักดอกอัญชันออกให้หมดค่ะ แล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ อยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่งนะคะ คนให้ผงวุ้นนะคะละลายค่ะ และอีกส่วนคือวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิอยู่ที่ 450 ml เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นค่ะ 2 ช้อนชาครึ่งเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เราก็นำวุ้นอัญชันนะคะ มาต้มให้ผงวุ้นละลายก่อนค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอผงวุ้นละลายใส่น้ำตาลทราย 100 กรัมลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำเปล่าในการต้มดอกอัญชันนะคะ น้ำอัญชันของเราก็จะสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เราใช้น้ำมะพร้าวในการต้มค่ะ ก็เลยออกเป็นสีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ นำวุ้นมาใส่ถาด ถาดที่แอดใช้นะคะ อยู่ที่ 7x9 นิ้วนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำวุ้นกะทิค่ะ มาต้มให้ผงวุ้นละลายนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อด้วยนะคะ พอผงวุ้นของเราละลายดีแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ จากนั้นเราก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นอัญชันของเรานะคะ ก็เริ่มเซตตัวเล็กน้อยแล้วนะคะ แล้วก็เทวุ้นกะทิลงไปได้เลยค่ะ เราเทแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเกลี่ยวุ้นนะคะ ให้วุ้นกะทินะคะ ทั่วกับถาดนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวค่ะ ประมาณสัก2ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะวุ้นของเรานะคะ ก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากถาดเลยนะคะ แล้วก็เคาะๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้วุ้นลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็ไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ถ้าใครมีดอกอัญชันสดนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ พอดีว่าของแอดนะคะ ก็มีเป็นดอกอัญชันแห้งก็ใช้เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสีวุ้นของเรานะคะ ออกสีเข้มๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำมะพร้าวในการต้มกับดอกอัญชันค่ะ ก็เลยได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิลายหินอ่อนของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ